อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับมื้อนี้มาเบิ้ง ทีมงานถมดินครับ เสียวุฒิแม่คือเอียงเทเลอย่างนั้นนะ เมกาครับ ฮีโน่เมกา คือเอียงแห้งแต่ อึ๊บ มาไว้เป็นไร เอียงดินทรายว่าเป็นหยังครับ ดินทรายไม่สุด ยุบแล้วก็อยู่ นี่ เดี๋ยว ดินทรายมันดีครับ มันยุบแล้วก็อยู่ ทีมงานเสียวุฒิครับใครมีงานถมทีขุดสะถมทีครับ แถวอำเภอสตึกหรืออำเภอใกล้เคียงรับหมดครับ นี่จอห์นเดียห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีครับ สายดันประจำทีมงาน ห้าสิบแรงครับสายเขียวสายเขียว โอ้โห ถมสะครับนี่ ถมสะถมสะ ไม่แล้วครับขาล็อกที่ สายล็อกสายล็อกอันนี้สายดันครับ รถทีมงานเจ็ดคันครับมาบ่ขาดสายเลย เอาเอา รถไถครับ ไปยังไงเนาะ หวงลำเลยบัดเอา ไปแล้วสายล็อกทางบุญ ผมสะปรับพื้นที่ครับ สงสัยมันสิปลุกเฮียน สายดัน สายล็อก นี่ครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าใส่ครับ กระทัดรัดพอดีๆ งานไห่งานหน้างานสวนได้เหมือนครับ สายดัน ผมซาครับบักยังลึก จนสีสุดแล้ว จับปลาเรียบร้อย จอห์นเดียห้าศูนย์ห้าศูนย์ดี ถมต้นกล้วยไปเลยครับ บ่เป็นหยังต้นกล้วยบ่มีตาย หัวมันยังอยู่ครับเกิดขึ้นใหม่คือเก่า เสียวุฒิบัญชาการเองครับ เมื่อจักรถแล้ว จักรถแล้วนี่ นี่โถ สองร้อยกว่ารถแล้วครับ สายดันสายดัน สายเขียวครับสายเขียว โอ้ ของแท้ครับ มาเบิ่งมุมนี้ มาแล้วครับสายดัน ห้าสิบแรงครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีเครื่องยนต์ สามสูบ Direct Injection ครับตัวนี้ นี่ ยังจำจำอยู่เลยครับดีรถออกได้สองปี ควนใสๆครับ นี่ ลูปถอยหลัง ปืด นี่ครับงานหกล้อดำถมดิน รถไถต้องมีประจำทีมงานครับ ขาดบ่ได้ ไอ้หนุ่มสายเขียว โอ้อองตองอยู่เลยครับยังใหม่ๆเลยรถสองปี รักษารถดีเติบครับ สายเขียวสายดัน เครื่องสามสูบประหยัดน้ำมันครับ ซุมือนี่ จอห์นเดียร์เน้นเครื่องสามสูบครับรถรุ่นกลางๆ ดอกยางยังใหม่ๆอยู่เลย สายดัน อยู่ฝั่งกุดคูบตาครับสงสัยไถนา ถมไม่ยังไม่ยังปลูกบ้านบ่ เอาก็ถอยมาพี่ก็ได้ เออจวดขนาด นี่ครับ จวดจัด กระท่อมทำใจ ถมปลูกบ้านครับสระ ถมสระ ใกล้เต็มแล้ว อีกประมาณร้อยรถ <laughs> เอามันพอเลยมันค่อย บ่ได้หาดินดู รอรถดำครับแล่นไกล ถมสระครับนี่ กระท่อมทำใจ <coughs> ถมเลยครับนี่สระปลามันปลากล้วย กว้างครับ ประมาณสองร้อยสามร้อยรถสามร้อยรถน่าจะเต็ม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ